สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้มาร่วมทำบุญฟาร์มของฟาร์มเจริญฟาร์มควายงาม เมือง น้ำพองครับของพีเตอร์พี่เจี๊ยบมื้อนี้ก็ถือโอกาสอวยพร ให้พีเตอร์พี่เจี๊ยบให้มีสุขภาพแข็งแรง กิจการรุ่งเรืองเงินทองไหลมาเทมาครับแล้วก็ฟาร์มควายก็ขอให้เจ้า พ่อพันธุ์ของเพิ่นก็คือเจ้า ไอ้ทองพญาจะให้มีชื่อเสียงโด่งดัง ก็ให้พี่น้องฝากติดตาม ทองพญากับฟาร์มเจริญฟาร์มควายงามมื้อนี้ก็ขออวยพรให้พีเตอร์กับพี่เจี๊ยบให้มีความสุขหลายๆครับผมครับ
อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชย มะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ